ตัวอะไรเอ่ยกลมๆเดินช้าๆขดตัวเป็นลูกบอลได้ครับเฉลยโดเรมอน หยอกหยอกหยอกตัวกลมดิกปุ๊กปิ๊กเดินช้าๆขดตัวเป็นลูกบอลได้ตัวนิ่มสัตว์ตัวหนึ่งที่ทั้งน่ารักและไม่อันตรายไม่เคยทำร้ายใครก่อนครับแต่เรื่องที่น่าเศร้าคือคนเนี่ยแหละที่เป็นฝ่ายทำร้ายมันรู้ไหมครับว่าตัวนิ่มคือตัวแทนของสัตว์ป่าที่ถูกล่ามากที่สุดในโลกและในไทยพวกมันกำลังเงียบหายไปจากป่าทีละตัวครับ มาทำความรู้จักตัวนิ่มกันดีกว่าครับในประเทศไทยของเราเนี่ยเราจะพบตัวนิ่มได้อยู่2ชนิดนะครับคือ1นิ่มชวา2นิ่มจีนครับเป็นสัตว์ที่หน้าตาน่ารักคิคุอโนเนะแต่ก็มีความประหลาดไม่ซ้ำใครเหมือนกันครับน้องเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมลักษณะเด่นคือ signature ที่แบบใครเห็นก็ต้องรู้เลยนะครับก็คือลำตัวปกคลุมด้วยเกล็ดแข็งสีเทาน้ำตาลเกล็ดพวกนี้เนี่ยทำจากเคราตินครับเหมือนเล็บของมนุษย์เราเลยครับที่จะมีความแข็งแรงเอามากๆถึงจะชื่อนิ่มแต่ไม่นิ่มอย่างที่คิดนะครับไว้ใช้ในการป้องกันตัวเองเวลาเจอภัยได้ด้วยครับโดยจะทำการขดตัวแน่นเป็นลูกบอลแข็งระดับที่สามารถป้องกันเขี้ยวเล็บแล้วก็ฟันของนักล่าได้เลยนะครับและยังสามารถกลิ้งตัวเพื่อหนีได้อีกด้วยถึงจะไม่เร็วมากเนี่ยแต่ก็พอให้เราหายห่วงได้ระดับหนึ่งนะครับน้องเป็นสัตว์ที่ไม่มีฟันแต่มีลิ้นที่ยาวมากๆครับรวมถึงเล็บที่แข็งแรงและยาวครับที่ใช้ในการหาอาหารอย่างมดและปลวกครับซึ่งเป็นอาหารหลักของพวกมันเลยนะครับจะทำการใช้เล็บเนี่ยขุดครับและใช้ลิ้นเหนียวๆของมันนะครับในการตวัดกินจากรังที่อยู่ข้างในครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ช่วยควบคุมประชากรของมดและปลวกตามธรรมชาติได้ดีเลยทีเดียวครับ ตัวนิ่มนะครับเป็นสัตว์ออกหากินเวลากลางคืนครับเป็นสัตว์ introvert นะครับชอบอยู่ตัวคนเดียวเงียบๆนะครับไม่อยู่รวมกันเป็นฝูงครับกลางวันเนี่ยจะทำการซ่อนตัวตามพงไม้หรือว่าใต้ท่อนไม้ในป่านะครับตัวนิ่มถือว่าเป็นสัตว์ที่มีนิสัยไม่ดุร้ายเลยครับขี้กลัวไม่ทำร้ายใครก่อนครับเลือกที่จะหนีเวลาถูกคุกคามครับแต่ทำไมตัวนิ่มถึงต้องกลับกลายเป็นเหยื่อของมนุษย์โดยไม่รู้ตัวก็ไม่รู้ครับ สาเหตุส่วนหนึ่งนะครับก็มาจากความเชื่อที่ผิดๆของคนเราจำนวนมากนี่แหละครับว่ากันว่าเกล็ดของมันเนี่ยมีสรรพคุณทางยาครับทั้งที่ไม่เคยได้รับการยืนยันทางวิทยาศาสตร์มาก่อนนะครับหลายตัวเนี่ยถูกฆ่าเพื่อนำเกล็ดไปต้มยาครับหรือถูกขายไปต่างประเทศในราคาที่สูงนี่คือเหตุผลว่าทำไมตัวนิ่มถึงกลายเป็นสัตว์ป่าที่ถูกล่ามากที่สุดในโลกครับฟังกันมาขนาดนี้แล้วนะครับใครที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตเนี่ยคิดจะล่าเตรียมรับโทษหนักตามกฎหมายพร้อมประจานได้เลยนะครับในไทยของเราเนี่ยตัวนิ่มถูกจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติปีพ.ศ.
2562 ห้ามล่า ห้ามครอบครอง และห้ามค้าขายโดยเด็ดขาดครับ ฝ่าฝืนมีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปี หรือปรับไม่เกิน 1 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับได้เลยนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นแล้วนะครับ กฎหมายไทยเราก็ไม่มีความเด็ดขาดอย่างที่รู้ๆกันอยู่ดีครับทำให้หลายคนเนี่ยไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลยครับ แอบลักลอบนำออกนอกประเทศ ผ่านชายแดนอยู่บ่อยครั้งไม่ขาดสายครับ ทุกวันนี้ตัวนิ่มในไทยเนี่ยหาดูได้ยากเอามากๆครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ อย่างรูปนี้เนี่ยก็ได้มาจากอุทยานแห่งชาติศรีพังงา จังหวัดพังงาครับ ต้องพูดเลยว่าป่าหลายแห่งในไทยนะครับ แทบจะไม่พบร่องรอยของตัวนิ่มเลยนะครับ เนื่องจากจำนวนประชากรกำลังลดลงอย่างรวดเร็วครับ แล้วหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมตัวนิ่มไม่ได้นิ่ม แต่เรียกว่าตัวนิ่มได้จังไดนะครับ ที่มาเนี่ยก็เพราะว่าน้องไม่ได้นิ่มที่ร่างกายครับ แต่นิ่มที่นิสัยและการตอบสนองครับ น้องไม่เหมือนกับสัตว์ป่าตัวอื่นทั่วไปนะครับ ถึงจะมีเล็บยาวสามารถใช้ในการต่อสู้ได้ แต่เลือกที่จะขดตัวเป็นลูกบอลแล้วก็เงียบไปมากกว่าครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าคนเราเนี่ยทำไมถึงได้โหดร้ายทำร้ายน้องได้ลงคอครับ ตัวนิ่มไม่เคยทำร้ายใคร แต่มนุษย์กลับเป็นฝ่ายทำร้ายมันครับ อย่าล่า อย่าซื้อ อย่าสนับสนุน ช่วยกันอนุรักษ์ตัวนิ่มให้คงอยู่กันต่อไปด้วยนะครับทุกคน
เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย